โฟวิวเมื่อกี้รับอาชีพเท่าไหร่
แสน
แสนหนึ่งใครให้
จิมมี่ครับ
เจมีวาดี้ให้แสนหนึ่งเลยนะโอ้โห วันนี้เป็นไงบ้างวันนี้วันนี้มันกดดันอะไรยังไงบ้างไง
ก็ไม่กดดันครับเป็นรอง
เพราะอะไร
เราเป็นรอง
เป็นรองนี่ไม่กดดันเหรอเอาถ้าเกิดเป็นต่อล่ะ
ใช่ครับ ไปต่อกดดัน
<laughs> มั่นใจยังไงมั่นใจยังไงวันนี้ห้ายกนี่
ก็ยกสี่ครับพี่เขาดูแผ่ว
ยกสี่ สามยกแรกอ่ะ
สามยกแรกก็สูสี
สูสีคิดว่าเราจะกลับมาได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โห วันนี้ได้อาวุธอะไรบ้างอ่ะ
ได้แข้งครับ
ได้แข้งใช่ไหมเห็นเห็นเลยเนาะยกห้ามีตกใจเลยไหม
ตกใจเลยผมยังเสียวมาต่อย
จังหวะที่เออ <laughs> ตกใจไง
มาต่อยให้เขามีเฮได้
โอ้ นี่ในหัวในหัวตกใจยกห้า
ไม่ได้นะมันมันยังคุมไม่เป็นเลยมวยชนะอย่างนั้นแหละมันต้องมันต้องไม่มีเฮ
แล้วบอกลูกยังไงเนี่ยเอายกห้าขึ้นมา
ผมก็
บอกให้คุมให้ได้
ยากประสบการณ์มันน้อยจริง
อ๋อ
มันต่อยข้างนอกสิบเจ็ดครั้งจริงๆแล้วก็มาต่อยข้างใน
เหรอ
มันยังไม่รู้เลยแพ้ชนะเมื่อกี้ยกสี่
เออตอนนี้หัวใจหัวใจหัวใจน้องได้ได้พ่อ
ก็ก็ดีขึ้นเยอะแล้ว
ได้ได้เยอะยัง
ดีขึ้นเยอะแล้ว
ดีขึ้นเยอะแล้วนะโอ้โหนี่ฮะเอาหัวใจพ่อไปใส่เนี่ยก็เต็มเหนียวเลยนะ แล้วเป็นไงมองอนาคตน้องไง
นี่อย่าง อย่างอย่างน้ำหนักนี่น้ำหนักที่มันไม่เสียเปรียบ
เออเออน้ำหนักเท่าไหร่
เพราะว่า เพราะว่ามันปล่อยห้าสี่ครึ่งไม่เกินห้าสิบห้า
อ่า วันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่
ยกร้อยสิบสาม
ร้อยสิบสาม
มันลด เมื่อเช้ายังขาดเลยช่างที่บ้าน
เอ้าเหรอโอ้โห
ผมไม่กินนมกินแบนก่อนมาถึงนี่พอดี
เออ โอ้โหขึ้นไปเป็นรองเขานะ
ครับ
ตกใจไหมเนี่ย
แล้วก็ เฉยๆอ่ะ ก็ก็เขาเก่งอ่ะผมดูคลิปเขาเขาเก่งจริงๆ
เออเออ เขาเก่งเขาเก่งเขาเก่ง
เก่งจริงๆเวลาต่อยมวยของนี่โอ้
เออ เออโอ้โห
ผมยังคิดเลยลูกผมจะสู้ได้
เหลือเออแต่วันนี้เขาพิสูจน์เห็นว่าเขาเป็นลูกยอดมวยเขาสู้ได้แล้ว
แต่ เออแต่แต่ผมก็เวลาเล่นเชิงกับมันผมสู้ไม่ได้เลยเออ
เหลือ แล้วลูกชาย
ผมก็คิดว่ามันก็จะ
ลูกชายจะถึงยอดมวยเหมือนพ่อไหมเอา
ผมว่ามันน่าจะดังกว่าผม
น่าจะถึงน่าจะดังกว่าพ่อ
ดังกว่าผม
เอา
เพราะผมตอนที่ค่าตัวขนาดนี้นะยังไม่เป็นมวยเลย
เหลือโอ้เอาละครับนี่คือยอดมวยครับเจริญทรัพย์เกียรติบ้านช่องนะครับผมเจ้าของจังหวัดแชมป์สามเส้น
ครับ
อ่าเอ้าพอบิวฝากแฟนมวยติดตามหน่อย
ก็ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับไฟต์หน้าจะทำให้ดีกว่านี้
อ่า งวดหน้าถ้าเกิดเป็นรองโชคดีใช่ไหม
ครับ
เป็นต่อโชคไม่ดี
ตอบกดดันครับ
<laughs> กดดันโอเคครับอายินดีด้วยนะสวัสดีครับผมวันนี้ฮะเดี๋ยว